ครับเราก็กลับมารับฟังกันก่อนท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น เรามาตรวจดูดวงชะตาของท่านก่อนว่าภายในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างในเมื่อมีดวงดาวต่างๆนั้น ได้มีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนเราก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน เปรียบเสมือนสายน้ำในคงคาไหลขึ้นไหลลงชีวิตของคนเราก็เหมือนกันก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้เปรียบเสมือนสายน้ำอีกเช่นเดียวกันบางคนก็ดวงดีมีโชคมีลาภบางคนก็ดวงยังไม่ดีก็ต้องระมัดระวังหรือว่ายังไม่มีโชคมีลาภบางคนก็ต้องรอคอยกันไปก่อนเพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้น จะไม่เหมือนกันถึงเราจะตกฟากมันก็ไม่พร้อมกันบางคนก็ ตกไปอีกเวลาหนึ่งบางคนก็ตกไปอีกเวลาหนึ่งจึงทำให้การทำนายดูดวงนั้นย่อมจะไม่เหมือนกันบางคนก็ดีบางคนก็ยังไม่ดีเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนก็จะต้องเข้ามารับฟังกันก่อนว่า ภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันหรือเปล่าในเรื่องของโชคลาภการงานการเงิน เราก็มาตรวจดูกันได้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของ เดือนกุมภานี้ ก็เรามาฟังกันก่อนชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนกุมภา นับตั้งแต่วันที่5จะมีดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ ในราศีกุมนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงและมีการกระทบกระเทือนกันได้ เรามาพูดถึงในสิ่งที่ดีๆกันก่อนว่าในช่วงนี้ ชาวราศีมีนนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่าท่านจะทำงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังทำแล้วจะทำให้ตัวของท่านนั้นประสบกับความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น เกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะเป็นงานรับจ้างหรือว่าจะไปทำงานก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานของท่านจะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ต้องยกให้กับชาวราศีมีน ในช่วงที่ดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ราศีกุมในช่วงของวันที่5 ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะแข็งแกร่งทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านลงทุนอะไรไปแล้วก็จะมีกำไรที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีไหวมีพริบมีความเฉลียวฉลาดอย่างมากชาวราศีมีนนั้นท่านจึงทำอะไรก็มีความสำเร็จ มีคนให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวง การงานของท่านดีเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง ชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเรื่องของการเงินการทองจะดีกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นที่ผ่านมาชาวราศีมีนนั้นจะหยิบจับทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอการเงินก็ถือว่าไม่ค่อยดีในช่วงก่อนนั้นท่านก็มีใช้บ้างไม่มีบ้างชักหน้าไม่ถึงหลัง บางสิ่งบางอย่างนึกอยากจะได้อะไรก็ไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีมีนนั้นอยู่ในจุดยืนยังไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปก็ขอพูดได้เลยว่าชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ชาวราศีมีนจะมีความสำเร็จจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน การเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ ท่านเคยลงทุนอะไรกับใครไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการเงินนั้นจะไม่มีการบกพร่องอะไรทั้งนั้นในช่วงนี้ท่านไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการเซ็นสัญญาหรือว่ามีเอกสารอะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมทำได้ ท่านเป็นคนรอบคอบทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าชาวราศีมีนจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภ และวาสนาดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านทำอะไรก็มีความสำเร็จถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยโชคลาภก็มีอยู่บ้าง ในช่วงนี้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็ได้ แต่ก็อย่าให้มากนักเพราะว่าในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี้มันขึ้นอยู่กับดวงดีจริงๆถึงจะได้ดีแต่บางคนที่ดวงดีเขาก็ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง มีเงินเป็นกอบเป็นกำเข้ามาร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้แต่บางคนนั้นดวงยังไม่ดียังติดยังขัดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าบางครั้งบางคราวดวงของเรายังไม่ดีก็จะหยิบจับอะไรก็ยังติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็อย่าไปเสี่ยงกันให้มาก ถ้าหากว่าเราอยากจะร่ำรวยมีเงินมีทองให้ท่านขยันทำงานเอาหยาดเหงื่อแลกอันนี้ถือว่าเงินทองก็จะได้เข้ามาก็เปรียบเสมือนว่าเราก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันเรามีงานดีเรามีเงินหมุนเวียนเข้ามาเรามีจับจ่ายใช้สอยก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าดี จะไม่มีอะไรเข้ามาทำให้เรานั้นต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบางสิ่งบางอย่างก็มีความตกลงกันได้ในเรื่องของการทำงานก็มีการปรึกษาหารือเขาก็จะให้ กำลังใจเราและให้ความคิดเห็นกับเราในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ ในเรื่องของการเงินการทองก็ไม่มีปัญหาอะไร สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ดวงของท่านก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีคนเข้ามาจับจองหรืออาจจะมีคนเข้ามาบอกรักกับตัวของท่านในท่านสังเกตให้ดีในช่วงนี้ย่อมจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านไปเหนือไปใต้ให้สังเกตดูได้ จะมีคนสนใจตัวของท่านจะมีเสน่ห์ในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงต่อไปนี้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมี ลมหมอนนอนเสือได้หรือคนในครอบครัวย่อมจะมีการป่วยหรือมีการเจ็บ อาทิเช่นโรคเก่าๆอาจจะมีติดตัวมาหรืออันนี้พวกโรคความดันไขมันเบาหวานให้ท่านระวังไว้บ้าง อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันท่านจะเดินจะเหินให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการพลาดพลั้งลงไปได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยบางคนแข็งแรงแต่ทำไปทำมาอาจจะไปเจ็บโน่นเจ็บนี่ปวดแข้งปวดขาอาจจะต้องไปหาแพทย์บ่อยครั้งอันนี้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่27อันนี้สำคัญ ชาวราศีมีนนั้นในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน คือเป็นราศีของเราเราก็จะมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้หยิบจับอะไรทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกต่างหากในช่วงของวันที่ 27 นี้นั้นที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีนก็คือในราศีของเราจึงทำให้ตัวของเรานั้นมีความโดดเด่นในเรื่องการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็จะมีงานที่ดีเป็นงานยั่งยืนและเป็นงานที่ถาวรทำแล้วท่านจะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะได้ ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหากในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นชาวราศีมีนในช่วงของวันที่ 27 นี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรือง คนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้แต่ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเสน่ห์หน่อยแต่อย่าเป็นคนเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้แล้วครอบครัวของท่านจะวุ่นวาย จะมีการสับสนบางคนหรือว่าบางคู่อาจจะมีการเลิกลากันได้ถ้าหากว่าเราเจ้าชู้หรือว่าเราไปคิดมีอะไรขึ้นมาในช่วงนี้ก็จะไม่ดีจะทำให้ชีวิตของท่านนั้นเปลี่ยนจากดีเป็นไม่ดีได้ในเรื่องของการเจ้าชู้นั้นให้ท่านละเว้นไว้และให้ท่านทิ้งซะอย่าไปมีเกิดขึ้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ก็สรุปให้ท่านได้รับรู้ว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้สรุปโดยภาพรวมชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภานี้จะมีทั้งสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินการทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี